เด็ดนะครับเก็บไว้ท้ายๆ แค่ฟังชื่อก็เร้าใจแล้ว ฉับฉับฉับ ฉบับเงินล้าน นะครับรับรองสี่เรื่องมันสั้นกระชับเร้าใจฟังเสร็จเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันโอเคครับ เพราะฉะนั้นเชิญพบกับกลุ่มแรกได้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ ผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อพฤทธิ์ ยุทธยานนท์ เป็นนักศึกษาในสาขา เอ็ม เอส ก็ตัวงานที่ผมทำเนี่ยจริงๆแล้วงานเป็นงานเนี่ยทำเป็นกลุ่ม แต่ว่าด้วยข้อหาที่เป็นคนเลือก topic เองเนี่ยก็เลยโดนถีบมา present อยู่คนเดียว ครับ ในส่วนงานเนี่ยเป็น Final Project ของวิชา Strategic Management Decision Making ของอาจารย์ปรารถนานะครับ ก็ด้วยความที่ Final Project ตัวนี้เป็นค่อนข้าง Free Topic หมายถึงว่าเราสามารถเลือกหัวข้ออะไรก็ได้ที่สามารถนำมานำเสนอในที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อผู้ผู้เรียนในคลาสเนี่ยเลยได้เลือกหัวข้อตัวนี้มาครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็น ได้ศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนอยู่ อ่าอยู่แล้วตั้งแต่ตั้งแต่สมัยที่เรียนในปริญญาตรี แล้วก็ ด้วยความที่เป็นนักศึกษาในแง่ของ strategy ด้วย ความคำว่า strategy เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากการทหาร ซึ่ง ผมเลยคิดว่าน่าจะมีการนำกลยุทธ์หรือกลศึกในสมัยโบราณเนี่ยครับมาเทียบเคียงเข้ากับการ ธุรกิจ ในมาใช้ในสนามธุรกิจในยุคปัจจุบันได้อย่างดีครับ ซึ่ง กลยุทธ์ที่มีการพูดถึงอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นที่อาจารย์วินัยได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับเรียกว่ารู้เขารู้เราเนี่ยล้มร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเนี่ยครับอยู่ในธุรกิจเดียวกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกำจัดเขาให้อย่างเด็ดขาดอย่างสิ้นเชิง เพราะการที่คุณมีคู่แข่งที่ดีเนี่ยครับบางครั้งมันจะเป็นการช่วยพัฒนาศักยภาพของตัวบริษัทของคุณได้มากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบริษัทเป๊ปซี่กับโค้กที่แข่งขันกันมาในหลาย ๆ ตลาดทั่วโลกเนี่ยครับบางครั้งเป๊ปซี่ก็เลียนแบบโค้กบางครั้งโค้กก็เลียนแบบเป๊ปซี่การที่เขามีคู่แข่งที่ดีอย่างเงี้ยครับสามารถทำให้เขาพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและจนปัจจุบันก็กลายเป็นบริษัทระดับโลกไปแล้วครับ ก็หูเว่ยเนี่ยครับเป็นการพูดถึงว่า การที่ตัวเราเนี่ยอยู่ในกระแสของธุรกิจอะบางครั้งเราไม่ควรจะเป็นต้านกระแสอาจารย์ เราควรทำตัวเป็นไผ่ที่ลู่ลมมากกว่าที่จะเป็นต้นไม้ที่แข็งกระด้างต่อการ ต่อการโหมกระหน่ำของพายุหรือกระแสธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับ ต่อไปเป็นหมู่ฉางเนี่ยจะพูดถึงในลักษณะของการที่ว่าเรา กระแสธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มี dynamic ตลอดเวลา อย่างเช่นจะเห็นได้ชัดในกรณีตัวอย่างที่เป็นธุรกิจที่เป็น ไอ ที ส่วนใหญ่จะมีการเคลื่อนเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องปรับตัวให้ทันเพื่อที่จะเข้าสู่ที่จะสร้าง competitive advantage ต่อบริษัทให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงส่วนสุดท้ายก็คือสร้างบีหูปิงเนี่ยจะพูดถึงในการ indirect action ก็คือการโจมการ กระทำที่เป็นผลทางอ้อมหรือการโจมตีทางอ้อมก็แล้วแต่บางครั้งเนี่ยการโจมตีอย่างตรงๆเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะมีกำลังทรัพย์หรือมีกำลังทุกอย่างมากพอเนี่ยแต่การที่โจมตีอย่างตรงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเสียหายหนักก็ได้ในฐานในในในทางกลับกันถ้าคุณเลือกที่จะโจมตีอย่างอ้อมๆคอยปิดล้อมไว้หรือ ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณอาจจะชนะโดยที่สูญเสียน้อยที่สุดเลยก็เป็นได้ครับ ทีนี้เรามาลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ผมจะลองเจาะลงไปในกลยุทธ์อันหนึ่งที่พูดถึงใน ใน สามสิบหก กลยุทธ์เนี่ยครับ อันนี้จะอยู่ในหมวดหมู่ฉางนะครับ ซึ่งก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า borrow a corpse for the soul return ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเก๋ๆก็คือยืมศพคืนวิญญาณอะไรเงี้ยครับ ถ้าใครที่แบบ ได้อ่านนิยายจีนอยู่บ้างอาจจะคุ้นๆหูอะไรแบบนี้ฮะ ซึ่ง ผมขอเล่าที่มาของกลยุทธ์นี้ก่อนก็คือในยุค ช่วงรอยต่อระหว่างราชวงศ์ฉินกับราชวงศ์ฮั่นซึ่งเป็น ในยุคนั้นเนี่ยมี มีจอมทัพคนหนึ่งมีแม่ทัพคนหนึ่งที่ได้ได้รับการยอมรับว่าเก่งกาจที่สุดในยุคนั้นก็คือเซี่ยงหวี่หรือ ซีฉูป้าหวังหรือคนไทยเนี่ยจะคุ้นหูในชื่อว่าชอปาอ๋อง ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยครับเป็นกบฏที่ เรียกว่าเป็นชุดคนที่ขึ้นมาต่อต้านรัฐฉินเนี่ยแล้วแทบเกือบจะทำได้สำเร็จแล้วแต่สุดท้ายก็แพ้ให้กับหลิวปังซึ่งเป็น ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ฮั่นไป เซี่ยงหวี่เนี่ยครับในตอนแรกที่เขาจะเริ่มก่ออ่าก่อกบฏขึ้นมาเนี่ยก่อต่อต้านราชวงศ์ฉินขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องจำเป็นที่ต้องหาเหตุผลที่จะให้ อ่าที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถ มีเหตุผลอย่างเพียงพอได้รับการสนับสนุนจากมวลชนเพื่อที่จะทำการต่อต้านราชวงศ์ฉินณเวลานั้นนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ไปหารัชทายาทของรัฐฉู่ซึ่งเป็นหนึ่งในแปด รัฐที่โดนรัฐฉินเนี่ยล้มล้างไปในยุคสมัยเลียดกเลียดเลียดก๊กครับ ก็คือเขาไปหา รัชทายาทขึ้นมาเพื่อที่ ขึ้นไปอ่าเรียกว่าเป็นตั้งขึ้นมาเป็นอ๋องแล้วตัวเองเนี่ยก็เชิดอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะได้รับการสนับสนุนจากมวลชนที่เป็นคนรัฐฉู่เดิมเนี่ยครับว่าเราเนี่ย กบฏต่อรัฐฉินเนี่ยเพื่อต้องการฟื้นฟูราชวงศ์ฉู่ที่มาในสมัยก่อนครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาสามารถทำได้สำเร็จและได้รับการ สนับสนุนจาก มวลชนเป็นอย่างมากครับ ทีนี้ในถ้าในแง่มุมของธุรกิจในยุคปัจจุบันคำว่าการยืมศพคืนวิญญาณเนี่ยหมายถึงอะไร มันคือการที่ว่าเราเนี่ยนำเทคโนโลยีหรือว่าการ อ่า operation management หรืออะไรต่างๆ ที่ค่อนข้างล้าสมัยแล้ว หรือสินค้าที่อาจจะ obsolete ไปแล้วจากตลาดในยุคปัจจุบันเนี่ยครับนำกลับมาใช้ใหม่หรือนำกลับมา พัฒนาเพื่อที่ให้เราได้เรียกว่าทำให้ มันเกิดขึ้นมาใหม่และอาจจะบางครั้งเนี่ยการ สินค้าบางอย่างหรือว่า วิธีการบางอย่างที่มันล้าสมัยไปแล้วเนี่ยอาจจะสร้างผลประโยชน์ให้กับบริษัทได้อย่างคาดไม่ถึงก็ได้ ผมขอยกตัวอย่างสายการบิน Southwest Airlines ครับ ซึ่ง เอ่อจริงเป็นสายการบินเนี่ย low cost ใหญ่อันดับหนึ่งของโลก ใหญ่ขนาดไหน คือถ้าฟังว่าใหญ่ๆเนี่ยอาจจะแบบไม่ เห็นนึกภาพไม่ออกลองนึกภาพว่าสายการบินไทยอะครับ มีฝูงบินอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย เครื่องบวกลบ แต่สายการบิน Southwest Airlines เนี่ยครับที่บินเฉพาะในอเมริกาอย่างเดียวเนี่ยเขามีฝูงบินอยู่ประมาณ หกร้อย กว่าเครื่อง ซึ่งถือว่าเป็นสายการบินที่ใหญ่มากแล้วเขามีชื่อเสียงมากในแง่ของการที่เขาสามารถ ค่าเดินทางของเขาเนี่ยถูกมาก ซึ่งมันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เขามีการทำกลยุทธ์มากมาย ที่จะเดี๋ยวจะกล่าวถึงในส่วนต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูก่อนว่าอย่างสายการบิน Southwest Airlines เนี่ยเขาอยู่ในอันดับ สาม ถ้าเทียบกับ สายการบินในอเมริกาด้วยกันนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งจะเป็น Delta แล้วก็อันดับสองจะเป็น United Continental ครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Southwest Airlines เนี่ยถึงจะตัวเขาจะเป็นสายการบินต้นทุนต่ำแต่ว่าเขาเนี่ยตั้งแต่เปิดกิจการมาเนี่ยเขาไม่เคยขาดทุนเลยแม้แต่ปีเดียวครับ มันเป็นจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งมาก ทีนี้เนี่ยกลยุทธ์ของเขาเองก็มีค่อนข้างมากมายหลายส่วนทั้งในแง่ที่ว่าการเลือกใช้เครื่องบินที่เป็นโมเดลเดียวกันหมด หรือว่าการที่ไม่เสิร์ฟอาหารบนเครื่องเพื่อที่จะลด cost ลด operation management ของเขาให้ต่ำมากที่สุด แต่จุดหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญที่ ผมจะพูดถึงในส่วนนี้ก็คือการใช้ระบบการบินแบบ point to point route ปัจจุบันเนี่ยครับในธุรกิจการบินเนี่ยมันจะมีการจัด route planning อยู่ สอง รูปแบบก็คือเป็นรูปแบบ hub and spoke กับ point to point ซึ่ง point to point เนี่ยจะเป็นรูปแบบที่ใช้ในอดีตที่ปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีคนใช้แล้ว แต่ hub and spoke เนี่ยจะมีการใช้อยู่ อย่างแพร่หลายในยุคปัจจุบัน hub and spoke คือการที่ สายเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยจะกำหนดสถานที่หรือสนามบินแห่งหนึ่งที่เป็น hub โดยเฉพาะเพื่อที่จะให้ เครื่องบินเนี่ย ไปจอดอยู่ตรงนี้แล้วสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังที่ไหนก็ได้ อาจจะจากจุด A มาตรงจุด H ปุ๊บแล้วก็ไปตรงจุด B ต่อ ซึ่งเป็นซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีหลายสายการบินทั่วโลกใช้อย่างการบินไทยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รวมถึง บางครั้งการ hub เนี่ย hub and spoke ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้แค่ hub เดียวก็ได้อาจจะมี multiple hub คือมีหลาย hub อยู่ใน สายการบินที่ใช้ด้วยกันครับ อย่างตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นครับ ทีนี้ point to point คืออะไร point to point คือเป็นลักษณะที่จัดการวางแผน route planning ในแบบเก่าก็คือการบินแบบจากจุด A ไปจุด B และจุด B กลับมาจุด A ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำให้มันเป็นเรียกว่ามันเป็นระบบแบบเก่าที่ณวันที่มีระบบ Hub and Spoke ขึ้นมาเนี่ยมีคนถึงขั้นถึงขั้นมีคนเขียนหนังสือขึ้นมาว่านี่แหละคือจุดสิ้นสุดของระบบ point to point แล้ว Southwest Airlines เนี่ยครับจุดจุดที่เขาทำจุดเด่นที่เขาทำธุรกิจเนี่ยเขาทำธุรกิจอยู่บนแนวคิดที่ว่าเครื่องบินนะครับถ้าจอดอยู่บนสนามบินเฉยๆเนี่ยมันเป็นการมันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีค่าเสียโอกาสสูงมาก เพราะฉะนั้นแนวคิดของเขาเนี่ยครับคือการทำให้เครื่องบินอยู่บนฟ้าอย่างเดียว สิ่งที่การที่การที่เขาเนี่ยสามารถใช้ point to point เนี่ยครับจะทำให้เขาลด turn around time ของเขาเนี่ยให้ต่ำมากอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาที ซึ่งหลังหมายความว่าหลังจากเครื่องบินจอดปุ๊บส่งคนออกแล้วรับคนเข้าใหม่แล้วบินกลับเลยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งเรียกได้ว่าเร็วมากครับในยุคปัจจุบันนะก็โอเคครับเอามันมีจริงๆผมมีตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นของอ่าอย่างอย่างตัวอย่างในเมืองไทยเนี่ยครับก็เราจะเห็นได้ว่าบริษัทเมืองไทยที่มีการอาจจะใช้กลยุทธ์นี้เนี่ยอย่างตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่เนี่ยครับก็คืออย่างผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อพัดลมฮาตาริซึ่งจะเห็นได้ว่าบริษัทที่เป็นบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ทั่วโลกเนี่ยครับเขาไม่ได้โฟกัสในการสร้างพัดลมอีกต่อไปแล้วเขาไปพัฒนาในส่วนที่เป็น air conditioner หรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆแต่ถามว่าทุกวันนี้บ้านเราทุกคนยังมีพัดลมกันอยู่ไหมครับ
มีค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นกินรวบได้เลยทั้งตลาดสำหรับตัวการที่เขาใช้นำกับพันนำเทคโนโลยีเนี่ยในการทำพัดลมเนี่ยครับกลับมาขายเรียกว่าเขาแทบจะเป็นเจ้าเดียวในตลาดในยุคปัจจุบันเลยครับโอเคครับในส่วนต่อไปจะเป็นกลยุทธ์อีกอันหนึ่งชื่อว่าเป็นการ replace the beam with the rotten timber การจัดกลการจัดทัพหรือการตั้งทัพเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยครับเขาจะมีเขาจะมีเรียกว่าเป็นมันเป็นมีมีเขาเรียกมีแถวมีการจัดตั้งในสมัยโบราณเนี่ยครับเวลาสังเกตว่าเขาจะมีแถวที่เป็นลักษณะที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป็นกางเขนเนี่ยครับเขาจะเป็นทหารที่เก่งที่สุดเนี่ยจะอยู่ณจุดนั้น ซึ่งหมายถึงว่าการที่เราเนี่ยบุกโจมตีเข้าไปณจุดนั้นเนี่ยจุดแข็งซึ่งเป็นจุดแข็งของคู่ต่อสู้เราเนี่ยมันอาจจะทำให้เราสูญเสียกำลังทหารหรือว่าสูญเสียได้อย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่า replace beam with the rotten timber เนี่ยครับ มันจะหมายถึงว่าเราเนี่ยเลือกที่จะทำให้เขาเปลี่ยนแกนการการจัดทัพของเขาเนี่ย เพื่อทำให้เราสามารถบุกจู่โจมเข้าไปในยังจุดที่ไม่ใช่จุดแข็งของเขาได้ครับ ตัวประวัติตัวนี้ผมขอเล่าสั้นๆ ซึ่งก็เป็น มันเป็นยุทธการแม่น้ำเฟยสุยที่เป็นการต่อสู้กันในหลังราชวงศ์จิ้น ในช่วงราชวงศ์จิ้นจนถึงราชวงศ์ก่อนราชวงศ์เหนือใต้นะครับ ซึ่งความสำคัญของการศึกครั้งนี้เนี่ย มันทำให้ราชมันทำให้ประเทศจีนเนี่ย เขา เรียกว่ารวมประเทศช้าไป เก้าร้อย กว่าปีเอง ซึ่งมันเราจะเห็นได้ว่า กำลังทหารที่นำมานำมาสู้นำมาต่อสู้กันเนี่ยครับ ซึ่งค่อนค่อนข้างแตกต่างกันอย่างมาก อย่างอย่างจะเห็นได้ว่าประมาณ สิบ เท่าเลย ซึ่ง วิธีการของเขาก็คือเขาใช้วิธีที่ เรียกว่าโจมตีในจุดอ่อน คือพยายาม มันเป็นยุทธการแม่น้ำเฟยสุย เพราะว่าการต่อสู้เนี่ยตั้งอยู่สองบนสองฝั่งของแม่น้ำเฟยสุยใน ยุคปัจจุบันเนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของแม่น้ำตรงนี้ คือเป็นการตั้ง ตั้งสู้รบกันในทั้งสองฝั่งแม่น้ำ ทาง ฝั่งราชวงศ์จิ้นณเวลานั้นเนี่ยแม่ทัพก็คือเซี่ยเซี่ยเซี่ยเฉียนเนี่ยครับเขาได้ เหมือนกับว่าขอให้บอกว่าโอเค ในเมื่อคุณตั้งประจันอยู่สองแม่น้ำเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ไม่มีใครกล้าที่จะบุกเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลือกเขาบอกว่าให้ทางทัพเฉียนฉินที่เป็นศัตรูเนี่ยครับถอยหลังไปห้าร้อยเก้า เพื่อที่จะเข้าจุดอ่าเพื่อที่จะไปทำสงครามกันในอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ แต่ว่า ทางเซี่ยเฉียนเนี่ยก็ได้วางแผนไว้แล้วว่าส่งคนปลอมแปลงเข้าไปในกองทัพ ด้วยความที่ว่าทัพเฉียนฉินเนี่ยมันมาจากการรวมชนเผ่าหลาย ๆ กลุ่ม ซึ่งไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พอส่งคนแฝงตัวเข้าไประหว่างที่ทำการถอยทัพเนี่ยครับเขาก็แจ้งว่าทัพเขาให้มีคนตะโกนเข้ามาว่าประมาณว่าทัพเฉียนฉินเนี่ยแพ้แล้ว ซึ่งมันเป็นการทำให้ ทาง ทัพเฉียนฉินที่ตั้งอยู่แล้วอยู่ๆถอยทัพเนี่ยครับคนที่อยู่ในห่างจากสมรภูมิเนี่ยเขาจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงทำไมถึงต้องถอย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าแตกพ่ายไปเลย โดยที่กองกำลังเป่ยฟูของเซี่ยเฉียนเนี่ยก็บุกจู่โจมทำลายได้อย่างทีเดียวครับ ทีนี้ในยุคปัจจุบันสิ่งที่ สิ่งที่นำมาใช้คนคนที่นำกลยุทธ์ประมาณนี้มาใช้ก็คือเป็นของ Nintendo แล้วก็ PlayStation ครับ ซึ่งใน ซึ่งในยุคยุคก่อนประมาณปีก่อนปี สองพัน เนี่ยครับ Nintendo เนี่ยครองตลาดเกม ใน ในโลกส่วนใหญ่เนี่ยด้วยความที่เขาอะบังคับให้ผู้ผลิตเกมเนี่ย ลงเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีที่เป็น cartridge ของเขาเนี่ยซึ่งมันเป็นการบังคับให้ผู้ผลิตเกมเนี่ยไม่สามารถไปผลิตเกมให้กับค่ายอื่นได้ แต่ Sony เนี่ยครับมาด้วย มาด้วยความที่ว่าเอาเทคโนโลยี ซี ดี มาใช้ในเครื่อง PlayStation วัน ซึ่งการที่ใช้เทคโนโลยี ซี ดี เนี่ยครับ ผู้ผลิตเกมเนี่ยสามารถผลิตได้ง่ายขึ้น รวมถึงเขาก็ไม่มีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนแพลตฟอร์ม เพราะว่า ซี ดี เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างถูก ทำให้ Sony เนี่ยสามารถตีตลาด Nintendo แล้วก็ ทุกวันนี้ก็เป็นผู้นำในด้านตลาดเกมคอนโซลในยุคปัจจุบันจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ จะเป็นเกมคอนโซลยุคแรกๆของ Sony ที่ใช้ ซี ดี ทำให้ Nintendo เนี่ย พ่ายแพ้ไปจากตลาดนี้ได้ ครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาฟังไอ้ส่วนนี้ยัง ขอบ ถ้าหวังว่ายังไงสิ่งที่นำเสนอไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณมากครับ
จบไปแล้วนะครับอันแรกหวังว่าคงได้ มุมมองแนวคิดที่น่าสนใจโอกาสนี้ผมขออนุญาต มอบของที่ระลึกนะครับสำหรับแสดงความขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ